สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโมเดลที่ผมใช้ณปัจจุบันนี้ว่าผมใช้ยังไง ก็มาดูกันเลยครับว่าโมเดลที่ผมใช้เทรดทุกวันนี้ เป็นแบบไหน ก็คือผมเอา เอ เอ็ม ซี ผสมกับ MSNR นั่นเอง เอส เอ็ม ซี ผมไม่ได้เก่ง เอส เอ็ม ซี ขนาดนั้นนะ ก็เอามาใช้แค่นิดหน่อย ผสมกับ MSNR เราหาโซน time frame ใหญ่ก็คือ key ที่มันจะลงไปรับและเด้งขึ้นมา confirm ให้เรา อย่างเช่นเมื่อกี้ใช้ของ เอช หนึ่ง เป็น โอ ซี แอล ในชุดด้านบนเนี่ย เป็น liquidity ของ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง มันวิ่งกวาดในกวาดมาเนี่ย liquidity liquidity หมดเลย ชุดนี้ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้มีโอกาส buy ขึ้น รอราคาลงมารับจุดที่เราคิดว่าเป็น demand หรือ point ที่เราจะเล่นก็คือรอมีการ sweep sweep อ่ะ วิ่งขึ้นไปเบรกตรงนี้ ตัว time frame จะเป็น เอ็ม เอส อ่ะ จุดนี้เป็นการเคลียร์ จบ swing คิว หนึ่ง เคลียร์ liquidity สุดท้าย และวิ่งขึ้นไป อ่า รับ point ลงมาจิ้มจิ้มจิ้ม point วิ่งขึ้นไปเนี่ย อ่า ชุดเนี้ย เอ็ม เอส เอ็ม ห้า รอราคา อ่า จิ้ม แนวรับ แนวรับ แนวรับแท่งเสีย แนวรับแท่งเสียเป็นไง อ่ะ นี่แบบนี้ เห็นไหมว่าเนื้อเนี่ย เนื้อเนี่ย ไม่เท่ากัน แบบห่างกันแบบเนี้ย ประมาณนิดหน่อย ก็จะใช้แท่ง แท่งที่ แท่งใน แนวรับแท่งเสีย บวกกับเคลียร์ liquidity ก่อนถึง นั่นเอง อ่ะ liquidity นี่ก็เคลียร์ liquidity เสร็จ ชุดนี้เป็น inducement สุดท้าย ก็คือเล่นหลังเคลียร์ inducement อ่ะ inducement สุดท้าย เนี่ย เคลียร์ liquidity สุดท้าย ที พี ที่ high เดิม นั่นเอง อืม อ่า เราก็ตั้งไปเลย SL ส่วนตัวจะอยู่ที่ สองร้อย ก็ประมาณปลายไส้นี้ ร้อยห้าสิบ สองร้อย SL อ่ะ โมเดลที่ โมเดลที่ผมใช้เนี่ย ก็มีประมาณนี้ คือเล่นหลังเคลียร์ inducement หรือ liquidity สุดท้าย และรอรับ point ก่อน point และเด้งขึ้นไป confirm ก่อนว่าราคาต้อง ต้องการที่จะวิ่งขึ้นจริงๆนะ ก็วิ่งขึ้นไป นั่นเอง อืม อ่า ชุดนี้ ชุดใหม่ อ่า ราคาวิ่ง บอส บอสเสร็จ อ่า บอส ทำบอสใหม่ เรามาแบบกราฟสดๆเลยแล้วกัน ทำบอสใหม่ ก็แสดงว่าเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่ ชุดนี้ถ้า คิวทรี อ่า ตรงนี้มีการกลับตัวของ section โอเค กลับตัวของ section แล้ว ว่าชุดนี้ยังไงก็กลับเป็นเทรนขาขึ้น อ่ะ เรเวอร์ซอโอเค อ่า ก็ไปรับ อ่า เอฟ วี จี ตรงนี้มา เพื่อกลับตัวของ section ในจุดนี้ถ้าผมจะรอเล่นคือ เล่นหลัง อ่า นี่ โซนที่ <coughs> cut zone cut zone ยังไง นี่ ไส้ยาวๆ แท่งนี้เลย อ่า reject block นั่นเอง reject block ของ เอช หนึ่ง ไส้ที่มันยาวๆ อ่า ตรงนี้เป็น in liquidity อืม ไปดูที่ เอ็ม สิบห้า นะ เอ็ม สิบห้า มีการกลับตัวแข็งแรงก็คือ Total Soup แต่ก็เสี่ยงที่จะโดน SL เพราะข้างล่างเป็น equal low แต่มันเป็นการกลับตัวของ section คิว หนึ่ง ไป คิว สอง กลับตัวขึ้นไป เบรกเป็น เอ็ม เอส เอส ขึ้นไป ชุดนี้เป็น liquidity อ่ะ ก็มารอที่ประมาณ อ่า แนวรับก็ได้ แล้วก็ คิว เอ็ม ตรงนี้ อ่ะ เรารอที่แนวรับแล้วกัน ไปดูข้างในสิว่าเป็นยังไง แนวรับ ที เอส ด้วยก็ น่าจะลองเสี่ยงได้ อ่ะ เป็นโดจิด้วย โดจิ โอ ซี แอล เป็นแท่งอุดมคติที่เราชอบใช้นั่นเอง อ่ะ แล้วก็เป็น เอาเป็น อ่า นี่แล้วกัน บวกนัยยะ โอเค บวกนัยยะด้วย โอเค มีการสัมผัสแบบค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเอง เส้นนัยยะของเรา อืม อืม ที เอส อ่า ครบ โมเดลที่เราต้อง checklist ก็คือ มีการกลับตัวเกิด Turtle Soup รอจังหวะลงมาเคลียร์ liquidity ชุดนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะมาก เพราะว่าเสี่ยงที่ว่าชุดนี้จะเป็น inducement อ่า แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งก็คือตรงนี้ reject block ของ เอ็ม สิบห้า นั่นเอง อ่า เข้าไปดู เอ็ม ห้า reject block ของ เอ็ม สิบห้า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เนี่ย แท่งค่อนข้างที่จะ แท่งที่แท่แบบ เป็นแท่งที่ค่อนข้างจะอุดมคติของเราก็คือแท่งเสีย ถ้าเป็นของกราฟของ forex dot com เนี่ย จะเป็นแท่งโดจิแบบ hammer อ่ะ เข้าประมาณนี้ ตอนนี้เราได้มาสองโซน สองโซนแล้ว อ่า โซนนี้ก็มีโอกาสชนะกว่าโซนด้านบน มี liquidity รองรับด้วย โอเค ทุกครั้งที่เล่นต้องมี liquidity รองรับตลอด อ่า เข้าใจไหมครับทุกคน อ่ะ ก็ เดี๋ยวยังไง สองโซนนี้แหกหรือเปล่า เดี๋ยวผมลงให้ใน TikTok แล้วกัน เราไปดู อ่า กราฟ กราฟเก่าก่อนแล้วกันว่า มี recap ไหนให้เรา recap ให้ดูบ้าง อ่ะ เราไปดูกราฟ กราฟเก่าก่อนแล้วกันนะ อ่ะ กราฟเก่าที่เราได้แล้วกัน คลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็ตรงนี้แหละ ก็เหมือนทบทวนแล้วกันนะ อ่ะ rejection block ของ เอช หนึ่ง inducement อ่า มีการเคลียร์ inducement ทุกครั้งที่เล่นต้องมีการเคลียร์ inducement เกิด total soup ของแท่งนี้ ไปดู เอ็ม สิบห้า กันว่าตรงเนี้ยมีอะไรกันแน่ อ่ะ rejection block ที เอส วิ่งขึ้นตาม เอ็ม เอส เอส เอาตรงๆเนี่ย โซนเนี้ย ใครจะเล่นแบบ เอฟ วี จี ก็ได้ อ่ะ เอฟ วี จี ประมาณนี้ เอฟ วี จี อ่ะ แล้วก็ เอส แอล สักตรงนี้ ที พี High เดิม อืม อืม ที พี High เดิม ก็เก็บ อาร์ อาร์ ไปได้สบายสบาย สามพัน จุด ทุกครั้งที่เล่น ต้องมีการเคลียร์ inducement และ total soup หลังจากรับโซนที่เรา มาร์กไว้ และรอเล่น point ที่สาม หลังจาก confirm ว่ากราฟจะขึ้นจริงๆนั่นเอง อ่ะ ชุดนี้ inducement อ่ะ เราได้ inducement มาแล้ว inducement บวก order block <coughs> อ่า อืม มีการจิ้มที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงใน เอช หนึ่ง อืม อ่า จิ้ม order block มีการเคลียร์สองชั้น ก็คือเคลียร์ inducement เอ็ม สิบห้า ด้วย inducement เอ็ม สิบห้า ถูกเคลียร์ วิ่งขึ้นทำ เอ็ม เอส เอส อืม โอ ซี แอล บวกนัยยะของฝั่งนี้ รับคีย์มา ชุดนี้เป็น liquidity ที่มันจะ sweep นั่นเอง อ่า เราจะมาเล่นกันชุดนี้นั่นเองครับ ก็คือ order block นั่นเอง อืม เก็บ ที พี ที่ High เดิม มีการเคลียร์ liquidity และ inducement และรับ key นั่นเอง เคลียร์ inducement ใหญ่ของ เอช หนึ่ง รับ order block เคลียร์ inducement ของ เอ็ม สิบห้า ชุดนี้เราไม่ทันเพราะไม่มีการ confirm ว่าจะขึ้น รอราคาวิ่งกลับตัวว่าเขาจะขึ้นจริงๆ ลงมารับ key เร่ง สร้าง liquidity ให้เรา รอหลัง liquidity ก็คือ order block ใหม่ แล้วก็หาจุดเข้า เก็บขึ้น high เดิม ก็โมเดลที่ใช้ก็ประมาณนี้เป็นของ เอ็ม ซี ถ้าใครอยากเจาะลึก เอ็ม ซี เนี่ย ไปแนะนำให้ไปดูที่ช่องของไม่ Nightman ก็ เอ็ม ซี Devil แล้วกัน ไม่ก็กัปตัน เพราะผมก็ไม่เก่ง เอ็ม ซี แต่เอามาผสมนิดหน่อย จุดเข้าของผมเนี่ยจะเป็นของ MSNR ซะส่วนใหญ่ อ่า ก็ใน YouTube มีเยอะแยะ ก็ให้ทุกคนไปหาดู สู้ๆครับทุกคน อ่า วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ ส่วนโมเดลที่สองเนี่ย ไปดูช่องของ Nightman ได้ เขาสอนค่อนข้างที่จะละเอียดก็คือ rejection block ของ เอช หนึ่ง และหา key เอ็ม สิบห้า ก็วันนี้มีเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชมนั่นเอง เดี๋ยวมีคลิปใหม่เดี๋ยวมาอัดให้แล้วกัน ตอนนี้ก็หมดแล้วเท่านี้ บ๊ายบายครับ